วันนี้เราจะไปแม่กำปอง นาทวีกัน ไปดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ที่นี่มีครัวมุสลิมด้วย ทางไปนี่สวยมากเลย แต่มันเปลี่ยวหน่อยนะ ถึงแล้ว นี่ดูนางแบบ
มี
ตรงนี้เขาจะขายผลไม้
มังคุดนะคะ มังคุด
เหมือนกับฟาร์มของเขาอ่ะมันมีเงาะมังคุดลองกอง
เงาะ ของทอดด้วยนะคะของฝาก
แล้วก็ทุเรียน มีของฝากเป็น
ธรรมชาติ
ข้าวหลามอะไรด้วย
สดชื่นมากวันนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เขาทำกับ อาคารกับไม้ไผ่เยอะๆก็สวยดีนะ วันนี้วันหยุดมีคนมาเยอะเลย นี่ป้ายแม่กำปอง
มากแค่ไหน โปรดอ่านใจ ของฉันดู
กำลังจะเข้าไปในร้านแล้ว เขาทำ ที่สวยๆไว้ถ่ายรูปก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้มีมาเลอะไรก็เข้ามาเยอะ สั่ง ถ้าจะสั่งอาหารตรงนี้ แล้วก็ไปส่ง เวลาจ่ายตังก็มาจ่ายตรงนี้ ก็ดีนะ ไม่ต้องมี คนไปรับออเดอร์ เราสั่งตรงนี้เสร็จเราไปรอเลย เขาจะให้ ป้ายที่มันเรียกเวลาอาหารเสร็จ ลงเข้าไปตรงนี้มันจะมีเป็น กระต๊อบ หลายๆแบบเยอะมาก แล้วก็จะมีลำธารใครจะลงไปนั่งกินในลำธารก็ได้ น้ำมันไม่เยอะ มันตื้น แช่เท้าเย็นสบายดี นี่ น้ำไหลเบาๆ และน้ำไม่ลึก เขาทำดีอ่ะ ช่วงวันหยุดเนี่ยคนจะเยอะมาก อาหาร ก็อร่อยดี
ลมยังพา
เมนูนี้เป็น
เมฆน้อยเลื่อนลอยไป
คล้ายๆเงาะ คล้ายๆข้าวหลาม มันมีสีดำแล้วก็สีขาว
ดังฉัน
ดูน่ากิน
มั่นหมายและปอง
แต่เราอยากกินเป็นทุเรียนแต่มันหมด
รักหมดใจ
เลย อาหารดูน่ากินมาก แต่รสชาติก็ดีอยู่นะ
แค่ไหน
ราคาอาจจะกลางๆถึงสูงเลยแหละ
ของฉันดู
วันนี้เรามาชิมเพียงเล็กๆน้อยๆ
หากฉันเป็นนกจะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอย
ได้เวลากลับละ
ลับไป
ไปซิ่งกลับกันเลย
ฟากฟ้า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่น